สวัสดีครับ Box สิบหก Music วันนี้พาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งเข้ามาทำการเปลี่ยนเฟดทดแทนบริเวณต้นคอนะครับ นี่ภาพไม่ชัดนะครับ เปลี่ยนเฟดต้นคอตัวนี้จะเปลี่ยนทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ก็คือชิ้นที่ หนึ่ง ถึงชิ้นที่ สี่ เดี๋ยวเราจะทำการรื้อเฟดหนึ่งถึงสี่ ออกนะครับทำการเคลียร์ร่องเฟด แล้วก็ทำความสะอาด fingerboard เตรียมลงเฟดใหม่นะครับ อันนี้จะมีอาการของการ ติดเฟดที่เฟดที่หนึ่งนะครับ เป็นสายที่หก ที่มีปัญหา อันนี้เกิดจากตัว nut มีปัญหานะครับ สังเกต fingerboard ดีๆ จะมีร่องรอยของความเสียหาย แล้วก็มีการ สึกของเฟด ร่วมไปด้วยนะครับ เฟดสึกแล้วก็มีผลทำให้ fingerboard สึกเป็นเป็นหลุมเป็นร่องด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าด้านข้างๆของตัวเฟดเนี่ย มีความเสียหายเกิดขึ้นด้วย ทาง shop mark สีแดงๆไว้นะครับ สี่ ชิ้น เดี๋ยวทำการรื้อ รื้อเฟดเก่าออก หลังการรื้อเฟดเสร็จเราต้องทำการ เคลียร์ร่องเฟดทำความสะอาดเฟดด้วยนะครับทำความสะอาดร่องเฟดแล้วก็ทำความสะอาด fingerboard นะครับ ตอนนี้ทำการลงเฟดหนึ่งถึงสี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขัดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะใส่สายเป็นสายเบอร์ สิบ ของ Elixir นะครับ ทำการ setup เป็นค่ามาตรฐานเลย action ที่ได้ไปเล่นสบายมือนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะเล่นยาก สำหรับการทำงานตัวนี้ก็มีคร่าวๆ มีการเปลี่ยนเฟดนะครับ ต้นคอ สี่ ชิ้น เปลี่ยนสายและทำการ setup ให้ใหม่นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ